สวัสดีค่ะน้าฝนเองนะคะ วันนี้นะคะฝนก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เหมาะสำหรับทาสแมวอย่างเรานะคะ หรือว่าใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงทั้งไม่ว่าจะเป็นหมานะคะ แมวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าต้องมาฟังทางนี้นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ฝนอยากจะแนะนำก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็มันดีจริงๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะที่ฝนถืออยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ NANO POWER นั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่กันทั้งหมด สาม ตัวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ก็ใช้เทคโนโลยี Silver Nano นะคะ ที่ช่วยขจัดพวกเชื้อโรคนะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย และที่สำคัญอ่อนโยนปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงของเราอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วยนะคะ มันมีทั้งหมดสามตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้แต่ละตัวกันเลยค่ะ
ตัวแรกนะคะเป็นถุงมือสปานาโนนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเทคโนโลยี Silver Nano นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียนะคะทำความสะอาดและบำรุงผิวกับขนไปในตัวเลย เวลาใช้งานนะคะ ก็สามารถสวมใช้งานได้ทันที แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ อย่างอันนี้นะคะ ฝนใช้แค่อันเดียวจริงๆ ก็ทำความสะอาดน้องนะคะ ได้หมดทั้งตัวแล้วนะคะ ขณะที่ทำความสะอาดเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมีการเปียกเล็กน้อยนะคะ ถ้าแบบว่าเราไปใช้กับตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้ามันเปียกมากก็สามารถนำผ้าแห้งนะคะ มาซับได้ ส่วนผสมของถุงมือสปานาโนนะคะ ก็จะมี Jojoba Oil นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นผิวและเส้นขนนะคะ ต่อต้านเชื้อรา แล้วก็ยังมี Olive Oil นะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ลดการอักเสบต่อต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงน้ำมันจมูกข้าวสาลีนะคะ ที่ช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้นุ่มชุ่มชื้น คอลลาเจนนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ในผิวและยังมีวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยบำรุงและปกป้องเส้นขนและผิวหนังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็อย่างที่บอกไว้ง่ายมากๆนะคะ ทำความสะอาดได้ทั้งตัวเลยนะคะ เวลาเราทำไปแล้วก็พร้อมนวดไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องๆของเราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ ดูสิคะความสกปรกออกมาแบบว่าดำมากนะคะ แล้วเราก็สามารถพลิกนะคะ ถุงมือเปลี่ยนไปใช้อีกข้างได้เลย คือถุงมือนี้สามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาได้เลยนะคะ ทำความสะอาดได้หมดเลยทั้งตัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยี Silver Nano เหมือนกันนะคะ สามารถเช็ดตรงรอบดวงตานะคะ จะเห็นว่านี่ขี้ตาออกมาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้น้องเนี่ยเกิดการระคายเคืองนะคะ เช็ดจมูก เช็ดตา เช็ดหูนะคะ ได้หมดเลยตัวนี้ไม่ระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็นี่คราบสกปรกออกมาง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใต้คางก็เช็ดได้นะคะ ตัวทิชชู่เปียกนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองขนาดนะคะ ขนาดแรกคือ ยี่สิบ แผ่นนะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่ง หนึ่งร้อย แผ่นค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็เป็น NANO POWER Silver Spray นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียไวรัส แล้วก็เชื้อรานะคะ โดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะคะ แมวกระต่ายนกก็สามารถฉีดได้หมดเลยค่ะ และนี่คือเหตุการณ์ปกตินะคะ ที่ถ้าเราจะนำน้องมาอาบน้ำเนี่ยคือน้องดิ้นมากๆนะคะ การที่ใช้ถุงมือนะคะ หรือว่าทิชชู่เปียกแล้วก็สเปรย์นี่คือช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เห็นวิธีการใช้กันแล้วนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝนก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ วันนี้ฝนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย